โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการออกแบบหน้า User Login สวยๆ แบบนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือตัวอย่างของโปรแกรมที่ผมจะใช้สอนนะครับ ก็คือจะมีกล่องข้อความ สอง อันเนาะ สำหรับป้อน username แล้วก็ password นะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับการโชว์ password นะครับ แบบนี้ ปุ่มด้านล่าง สาม ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มสำหรับการล็อกอินนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ปุ่มที่ สอง ใช้สำหรับการลงทะเบียนผู้ใช้งานนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีฟอร์มนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปสร้าง ฟอร์ม registration กันทีหลังนะครับ ปุ่มที่ สาม ก็คือปุ่มออกจากโปรแกรมนั่นเองเนาะ เราก็จะมาออกแบบฟอร์มแบบนี้กันนะครับ อันดับแรกก็ให้เราเปิดนะโปรเจกต์เดิม จากเลคเชอร์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็คือการ ดึงข้อมูลมาแสดงบนหน้า Employee เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ให้เราเพิ่มฟอร์มเข้ามา หนึ่ง ฟอร์มนะครับ คลิกขวาเลือก Add นะครับ จากนั้นเลือก ฟอร์มตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อว่า Login Form นะครับ ตรงตัวเลย ได้แล้วก็กด Add นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้หน้าฟอร์มแบบ Windows Form แบบคลาสสิกนะครับ คือปกติเนาะ อันดับแรกก็ให้เราไป นะแก้ไขไฟล์ Designer นิดนึงนะครับ ให้ไปที่หน้าต่าง Solution Explorer นะครับ จากนั้น สำหรับใครที่ยังไม่ได้โชว์ all file ก็ให้โชว์นะครับตรงนี้ กดเข้าไปจะเป็นการแสดงไฟล์ทั้งหมดนะ ปกติมันจะเป็น แบบนี้เนาะ แสดงไฟล์ทั้งหมดปุ๊บก็ให้ไปที่ main login form นะครับ จากนั้นให้ขยายตรง ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกที่ login form designer vb ตรงนี้ เราจะไปแก้ไขค่านิดนึง เราจะสังเกตว่าตรง inherit ตรงนี้เขาสืบทอดคุณสมบัติมาจากตัวนี้ form เนาะ ให้เปลี่ยนนะครับเป็น material skin dot control s dot material form นะครับ ตัวนี้เนาะ จากนั้นก็เซฟนะครับ แล้วก็ปิดไฟล์นี้ไป เราสังเกตว่าตอนนี้ Windows Form แบบคลาสสิกปกติเปลี่ยนมาใช้ Material Form เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่ขึ้นอย่างไรอาจจะต้องเปิดและปิดนะครับ แบบนี้เนาะ เปิดปิดแล้วก็เปิดใหม่ หรือไม่ก็ต้อง Rebuild ตรงนี้เนาะ ไปที่เมนู Build แล้วก็ Rebuild Solution นะครับ โอเค ตอนนี้เมื่อเรา start project นะครับ ฟอร์มแรกที่เปิดจะเป็นฟอร์ม main form เนาะ ทีนี้ต่อไปเราก็จะตั้งค่าให้ login form ปรากฏขึ้นมาก่อนนะครับ คือจะต้องมีการกรอก username แล้วก็ password ก่อนที่จะเข้าใช้งานโปรแกรมได้นะครับ วิธีการก็คือไปที่เมนู Project นะครับ ไปที่ Project Property ด้านล่างสุดตรงนี้ ไปที่แท็บแอปพลิเคชันด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ด้านซ้ายบนเนาะ จากนั้น Start Up Form สังเกตว่าตอนนี้เป็น Main Form แสดงว่าเมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา Main Form จะแสดงก่อน ดังนั้นเราก็จะสั่งให้เปิด Login Form ก่อนนะครับ ตอนนี้ จากนั้นก็ save นะครับ จากนั้นลองทดสอบ Start โปรแกรมดูนะครับ Login Form ต้องเปิดขึ้นมาเนาะ อ่า แบบนี้ แสดงว่าตอนนี้ work แล้วครับผม โอเค ต่อไปเราก็จะมาปรับแต่ง Login Form กันนิดนึง ผมจะลาก Property Window มาใกล้ๆนะครับ เพื่อให้มันสะดวกต่อการอสอนนะครับ โอเค Property ลากมาใกล้ๆ ตรงนี้ โอเค ฟอร์มนี้ชื่อ Login Form นะครับ ให้เราเปลี่ยนข้อความ text ตรงนี้ เนี่ย Login Form ตรงนี้ ก็ไปที่ Property Text เลยครับ Login Form อ่าผมจะตั้งชื่อว่า user user login ตรงนี้สามารถที่จะกำหนดข้อความเองได้เลยนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ก็ยังไม่แสดงผลนะ บางทีอาจจะต้อง refresh นิดนึงเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ พิมพ์ไปก่อน จากนั้นก็เปลี่ยน start position ของฟอร์มนี้ให้ปรากฏตรงกลางหน้าจอนะ เปลี่ยนจาก Windows Default Location ไปเป็น Center Screen นะครับ โอเค จากนั้นก็ลองทดสอบ save นิดนึง เปิด ล็อกอินขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ ตอนนี้ข้อความเปลี่ยนแล้ว บางทีต้องมีการกระตุ้นนิดนึงเนาะ refresh นิดนึงครับ การใช้ Material Skin ก็จะมีในเรื่องตรงนี้นะครับ บางทีแก้ property เสร็จแล้วเขายังไม่ตอบสนองแบบ real time เนาะ ยังไม่แสดงผลทันทีนะ อันนี้ก็วิธีการก็อย่างที่ผมบอกคือปิดแล้วก็เปิดใหม่ ถ้าไม่ได้จริงๆ อาจจะต้องปิด Visual Studio ไปเลยนะครับ แล้วก็ restart โปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ในส่วนของฟอร์ม border style ตรงนี้ก็กำหนดเป็น none ไปก่อนนะครับ เรายังไม่ได้แก้ไขอะไรใดๆเนาะ ถ้าเปลี่ยนตรงนี้จะมีผลกับตรงนี้นะครับเนี่ยตรง title bar ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ก็เปลี่ยนเองนะครับ ตรงนี้ลองทดสอบดูได้เองเลยเนาะ ต่อไปนะครับ ปรับขนาดของฟอร์มนะ ผมจะอ้างอิงจากตัวอย่างนะ แบบนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างนะ ผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ เพื่อให้มันการสอนมันง่ายเนาะ เราก็จะอ้างอิงตามตัวอย่าง ขนาดไซส์ตรงนี้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คูณ ห้าสามห้า อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้อ่ะให้ตัวเลขมันสวยๆหน่อยเนาะ เมื่อได้แล้วต่อไปก็นำอะไรครับมาดูตัวอย่าง มี text box สองอันนะ material text box เปิด ตัว toolbox ขึ้นมานะ ตรงนี้ปึ๊บ ไปที่แท็บ material skin ลาก text box มา สอง อันปึ๊บ แบบนี้นะครับ ขยายความกว้างนะ ปรับขนาดแบบนี้ ในส่วนของการปรับแต่งตรงนี้สามารถที่จะปรับแต่งได้ตามความต้องการเองเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำตามนะ เพราะว่ามันเป็น basic อยู่แล้วนะครับ การออกแบบหน้าฟอร์มเนี่ย ถ้าเราคุ้นเคยกับการใช้ Windows Form Designer ในช่วงคอร์ส basic ของผมนี่ก็จะจะเข้าใจแล้วเนาะว่ามันไม่จำเป็นต้องมาปรับแต่งตามกันทั้งหมดนะครับ คือเราใช้จินตนาการเราใช้ไอเดียของเราได้เลยนะครับ เพื่อให้ฟอร์มของเรามันสวยที่สุดตรงตามความต้องการนะครับ โอเค ต่อไปก็ปรับแต่งสิ่งที่ควรจะกำหนดเลยคือ property name เนาะเปลี่ยนชื่อให้เขา เพราะว่าเราจะต้องมีการเขียนและก็เซตค่าต่างๆให้กับ control เหล่านี้นะครับ ตั้งชื่อว่า user name material text box นะครับ ตัวแรก เปลี่ยน property hint ด้วยนะ ให้มีข้อความปรากฏบนกล่องข้อความก็ user name อ่าถ้าเป็น property hint นี่จะแสดงผลทันทีเนาะ ต่อไปอันที่สองนะครับอ่าอย่าลืมนะครับ username ตัวนี้ ถ้าต้องการให้มันโฟกัสเลยก็อย่าลืมตรงนี้นะครับ tab index เนี่ยกำหนดเป็นศูนย์เนาะแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่เป็นศูนย์นะ ก็พิมพ์ศูนย์เข้าไปเลย แล้วก็เปลี่ยน tab index ของ control ตัวอื่นให้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หมายความว่าให้ tab index เป็นศูนย์เฉพาะตัวแรกที่เราต้องการให้มันโฟกัสเนาะ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าไม่ได้อย่างไรนะครับ ถ้าเปิดมาแล้วไม่ยอมโฟกัสเราก็อาจจะต้องเขียนโค้ดเพิ่มเติมทีหลังก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่ สอง ตัวนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนชื่อก่อน password material text box เปลี่ยน property hint เป็น password โอเคนะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างนี่ตัวอย่าง มีสวิตช์แล้วก็ปุ่ม สาม อันเนาะลากสวิตช์มานะครับ material switch ตรงนี้ ตั้งชื่อว่า show password นะ ใช้สำหรับ show hide password จะแสดงก็ได้จะซ่อนก็ได้นะครับ ก็ ตรง property text ก็เปลี่ยนว่า show หรือ hide password แบบนี้นะครับ จะโชว์ password เฉยๆก็ได้นะครับ ถ้ามันยาวไปเนาะแบบนี้ แต่ให้เข้าใจว่ามัน ใช้สำหรับการแสดงหรือซ่อน password นั่นเองเนาะ ต่อไปปุ่มนะครับ ก็ใช้ material button เลยตรงนี้ material button ตัวนี้ ลากมา สาม ปุ่มเลยก็ได้นะปึ๊บ แบบนี้ จากนั้นก็ปรับ property ตัว auto size นะ ตอนนี้มันเป็น true หมายความว่าเขาจะปรับตามข้อความ ที่เรากำหนดนะครับ ก็คือว่ามัน fit ให้มันพอดีกับข้อความก็คือ auto size เท่ากับ true แต่เราจะปรับขนาดเองเราก็เปลี่ยนเป็น false นะครับ auto size ตรงเนี้ย false นะเห็นไหมพอเปลี่ยนไปปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จัดการ ปรับความกว้างให้มันเท่ากันกับ text box ด้านบนแบบนี้เนาะ ความกว้างก็ได้เลยเออความสูงก็เหมือนกันนะครับ แบบนี้เห็นไหม มันก็จะเริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นนะครับ การปรับแต่งต้องใช้เวลานะ ความสูงของปุ่มแต่ละอันก็จะประมาณสัก ห้าสิบ เนาะอ่าประมาณนี้นะ ความกว้างก็เท่ากันกับ text box คือ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ความสูงประมาณ ห้าสิบกำลังสวยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ บางคนอาจจะชอบให้มันสูงกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็จะปรับประมาณนี้ก่อน เมื่อดูจากตัวอย่างนะ มันจะมีตรงนี้ ปุ่มที่ สาม จะอยู่ล่างสุดนะครับ แล้วก็ สังเกตว่าสีก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ อ่าทีนี้ ไอตัวนี้คืออะไรเนี่ย ตัวเส้นนี้ ก็ให้เราเพิ่มเข้ามานะ มันคือตัว เดี๋ยวนะดู เนี่ยครับ divider นะ ตัวนี้ลากเข้ามานะ divider ลากมาตรงนี้ อ่า จากนั้นเราก็นำปุ่มนี้มาไว้ข้างล่างสุด divider ตัวนี้ก็ปรับให้มันกว้างเท่ากันกับ ปุ่มเลยนะครับ ความสูงก็ประมาณหนึ่งพอนะครับ อ่า จากนั้นก็ใช้ อ่าคืออะไร ใช้ลูกศรปรับขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับได้เองเลยนะ ตามเอาแบบที่สวยงามนะครับ จะปรับประมาณนี้ก่อน ต่อไปเราจะมาปรับคุณสมบัติของ ปุ่มนะครับ ทั้ง สาม ปุ่มนี้ ปุ่มตัวแรกใช้สำหรับล็อกอินเราตั้งชื่อให้เขาเลยเนาะ login material button นะครับ เปลี่ยนข้อความ text ของปุ่มด้วยนะครับ ตรงนี้ login คุณสมบัติของปุ่มที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวนี้ hide emphasis นะ ตรงนี้สังเกตนะ มันเป็น true กับ false ลองปรับดูว่าจะเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ ถ้าปรับ false จะเป็นแบบนี้ อ่า เห็นไหมครับเนี่ย ก็มันจะเป็นใสๆ ซึ่งไอไอคุณสมบัตินี้เราจะนำมาใช้กับปุ่มล่างสุดเนาะ ปุ่มบนก็ใช้เป็น true ไปก่อนนะครับ แล้วคุณสมบัติตัวที่ สอง ก็จะเป็นตัวนี้ อ่า ที่น่าสนใจนะ use accent color เราปรับเป็น true เกิดอะไรขึ้น อ่า ตรงนี้ เห็นไหมมันจะเป็นสีชมพูนะครับ ก็เราจะปรับให้ button ตัวที่ สอง นะ ส่วน button ตัวแรกเนี่ยเราใช้ค่า default แบบนี้ สีน้ำเงินนะ ต่อไปก็มาตัวที่ สอง เลยครับ ตัวนี้ปุ่มนี้ใช้สำหรับการ create a new account นะ ก็ ตั้งชื่อว่า create new account ในส่วนของ เนี่ยตรง hide emphasis ตรงนี้ก็ปรับเป็น true ไปก่อนนะครับ แต่เราจะมาปรับ ตัว ตัวไหนเนาะเมื่อกี้ มีอันหนึ่งเดี๋ยวลองดูก่อน hide emphasis ตัวนี้ true use accent นะตัวนี้ปรับเป็น true นะครับเนี่ย ให้มันแตกต่างนิดนึงเนาะ ค่าปกติเป็น false นะครับ แบบนี้ก็ปรับเป็น true นะครับ ข้อความก็ create a new account สังเกตว่าเขาจะปรับข้อความให้มันเป็น ตัวใหญ่ทั้งหมดนะ เราอันนี้ก็สวยงามแล้วนะครับ เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ตัวใหญ่ทั้งหมด create a new account โอเคได้แล้วนะครับ ตัวสุดท้ายเนาะตัวนี้ปุ่มนี้ใช้สำหรับ exit ก็ตั้งชื่อว่า exit material button hide emphasis ตรงนี้ปรับเป็น false นะครับ property text ก็คือ exit อ่า exit app ก็ได้ นะ exit app หรือถ้าให้มันยาวๆก็ได้นะ application exit application อ่าแบบนี้ก็เหมือนกันนะแล้วแต่ชอบเลยนะครับตรงนี้ ลองปรับเปลี่ยน accent color ดูนะอันนี้แล้วแต่ชอบนะ อ่า อ่าก็จะปรับประมาณนี้นะครับผม ก็ต่อไปก็ลองทดสอบดูนะครับว่า มันสวยหรือยังนะครับ start ดู ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ถ้าเทียบกันกับตัวอย่างนะ ตัวนี้เป็นตัวอย่าง นะลองเทียบกันดูเนาะ อ่า login show password อันนี้ก็ ปรับแต่งได้ตามต้องการนะครับ ก็ตรงนี้ก็ รู้สึกจะคล้ายกันแล้วนะ มีอีกนิดนึงก็เรื่องของการแบบว่า ปรับช่องว่างต่างๆ ให้มันดู เข้าที่เข้าทางเนาะ ในเบื้องต้นก็โอเคแล้วนะ จัดช่องไฟต่างๆให้มันดู สวยงามนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของการเขียนโค้ดล็อกอิน หรือโค้ดอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปทำกันในเลคเชอร์ถัดไปนะครับสำหรับเลคเชอร์นี้ก็ ขอบคุณมากครับผม